เสียไปกี่หมื่นแล้วโห
โอ้
นี่พลอยซื้อของเขาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยแบบนี้มาหลายปีแล้วที่หลายคนคิดว่า
คือ พลอยหุ่น หุ่น
firm แต่พลอยคิดว่ามันเพละเว้ย คือพลอยมีเป้าในปี สองพันยี่สิบห้าว่ามีหุ่นกล้ามเนื้อชัดๆ
อยากอยากลีนแบบนี้
lean ๆแบบนี้
แบบนี้ใส่เสื้อผ้าแล้วดูแบบนี้ แบบนี้คือนมเล็กได้แต่ขอหน้าท้อง lean ๆอย่างนี้
พลอยก็เลยจะ challenge ตัวเอง
ทำ calorie deficit
ทานให้น้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญ ลองถ่ายรีวิวดู เจ็ดวันเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ไม่ได้กินจะเห็น นอกจากการออกกำลังกายแล้ว
สิ่งที่สำคัญกว่าก็คืออาหารตั้งใจว่าจะกินไม่เกิน
พลอยตั้ง
พันสองร้อย แคลต่อวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายสารอาหารต้องครบ
ในวัน กาย
ซึ่งเป็นเรื่องยากมากว่าไม่มีเวลาทำอาหารเองทุกมื้อก็เลยต้องกิน
เพราะ พลอย
plant protein ของ Plantae เว้ยทานอยู่ตอนนี้เป็นสูตร
ที่พลอย
Glow Essential มีผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะมากกินของเขาแทบทุกตัว
พลอย
ใจเหมือนกันนี่กูซื้อเยอะขนาดนี้เลยลูกค้าเขามา
เป็นเหรอ
สามสี่ ปีและเชื่อใจในแบรนด์นี้มากๆสูตรนี้นอกจากได้เรื่องหุ่นแล้วได้เรื่องผิวด้วยดูแลสุขภาพและความสวยควบคู่กันไปเลยแยกกินกันเยอะแยะให้ปวดหัวสกินแคร์ที่ดื่มได้แถมได้โปรตีนเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยกินครั้งละหนึ่งช้อนครึ่งได้โปรตีนถึง
มาก ด้วย ไม่ต้องแยก เป็น พลอย
สิบหกบางวันก็กิน
กรัม
สองสาม ช้อนตวงไปเลยเลือกโปรตีนพืชเพราะว่าได้โปรตีนสูงแต่มีแคลอรี่ที่น้อยกว่าโปรตีนแล้วก็ตั้งแต่เปลี่ยนมากินโปรตีนพืชท้องไม่ค่อยอืดและสิวก็ขึ้นน้อยลงด้วยโปรตีนพืชในท้องตลาดมีเยอะมากแต่พลอยก็เลือกกินของ
พลอย นม เนี่ย แล้ว
Plantae อยู่ดีเพราะว่าเขามีผลวิจัยสำหรับ
ดีอ่ะ
product ของเขาทุกตัวขายแต่การตลาดวิจัยมาให้อ่านด้วยจ้ะคือเขาเคลมไว้ว่าใส่อะไรบ้างคือมั่นใจได้เลยว่าใส่ตามจริงทุกอย่างเทียบผล
ใช่ว่า มี จ้ะ เปรียบ
เจ็ด วันตั้งแต่พลอยทำ challenge นี้ก็ดู
พลอย
lean ขึ้นดูกระชับขึ้นอยู่ผิวก็ดูลื่นๆขึ้นด้วยคือยังไม่เห็นผลเท่าที่ตัวเองอยาก
นะ แต่
challenge นี้ต้องใช้เวลาเป็นปีๆอ่ะพลอยว่าโปรตีนพืชของ
ได้ แต่
Plantae อะทำให้การทำ challenge นี้ของพลอยง่ายขึ้นเยอะโปรตีนพืชคุณภาพดีที่เชื่อได้พลอยก็ยกให้ Plantae อยู่จากประสบการณ์จริงที่กินของเขามา
ดี
สามสี่ ปีละ